แท็กซี่โอเคแท็กซี่ วี ไอ พี ที่มีข่าวก่อนหน้านี้บอกว่าอาจจะต้องรอปีหน้าที่จะใช้บริการไม่ต้องรอถึงปีหน้าภายในปีนี้แหละครับมีการเปิดตัวเรียบร้อยวันนี้มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณวิชิตอัคราทิตเนี่ยนะครับเปิดตัวโครงการนี้บอกว่าต้องการยกระดับบริการรถแท็กซี่ที่มีปัญหาของประเทศไทยเนี่ยนะครับกรมการขนส่งทางบกกำหนดให้แท็กซี่ที่จดทะเบียนใหม่ทุกคันต้องติดตั้ง
ค่ะ
จี พี เอส เป็นระบบติดตามรถอย่างที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะครับเพราะว่าก็จะรู้ได้ว่ามันวิ่งไปที่ไหนยังไงอัตราความเร็วเท่าไหร่
ระบบ real time เลยใช่ไหมอา
ใช่ครับนอกจากนี้ผู้โดยสารยังสามารถที่จะเรียกใช้บริการแท็กซี่ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วก็ผ่านคอมพิวเตอร์อีกด้วย
ไม่เสียค่าเรียกด้วยคุณ
โอ้โหอันนี้ดีมากเนี่ยนะฮะ
โอ้โหมันมันจะดีเกินไปแล้ว <chuckles>
ไม่เสียค่าบริการในการเรียก
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยคมนาคมบอกนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องร้องเรียนแท็กซี่กว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ครั้งจริงๆเนี่ยมันควรจะมีมากกว่านั้นแต่คนเขาร้องเรียนแล้วเขาเบื่อไง
ค่ะ เขาก็เลยขี้เกียจ
ผมเคยนะ
อะฮะ
โทรจนเบื่อ
แล้ว
จนขี้เกียจโทร
แล้วอธิบดีกรมขนส่งใช่ไหมที่โดนไปกี่ครั้งนะโดนปฏิเสธไปกี่ครั้งนะ
อ่า อ่าเนี่ยนะฮะก็เลยเป็นที่มาว่าเปิดให้บริการนี้แหละจะมีแท็กซี่จะมีการติดตั้งระบบ
ค่ะ
จี พี เอส เรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องห่วงรู้ว่าไปที่ไหนอะไรยังไงไม่หายไปกลางทางแน่นอน
ปลอดภัย จะมีแท็กซี่ แปดหมื่น คันที่ให้บริการแท็กซี่ V แท็กซี่โอเคนะคะ
ครับ
ส่วนแท็กซี่ วี ไอ พี ก็คือราคาเพิ่มขึ้นน่ะ ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น
อ่า
เดี๋ยวพฤศจิกายนนั้นจะเห็นเห็นชัดว่าจะอะไรยังไง แล้ว Grab กับ Uber ทำยังไงอะคุณ
อยู่ในระหว่างการสำรวจ
ค่ะ
ว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง
เห็นว่ามันจะมีแท็กซี่ใหม่ที่มาให้บริการใช่ไหม
อยู่ระหว่างการสำรวจเดี๋ยวตอนนี้ไลน์เขาก็จะมาแข่งกับ
อ่า
Grab แล้วเหมือนกันให้บริการภายในปีนี้เช่นเดียวกันก็คือเรียกแท็กซี่
ไลน์แท็กซี่ ผ่านไลน์
ผ่านทางไลน์เอาอันนั้นดีเป็นประโยชน์กับผู้โดยสารเอาล่ะมีแท็กซี่โอเคเข้ามา
ค่ะ
ทำให้ตลาดคึกคักมากยิ่งขึ้นเป็นผลดีครับ
ส่วนวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะไปเปิดงานอาเซียนอินเดีย Expo and Forum ค่ะ เพื่อหนุนความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจระหว่างอาเซียนกับอินเดีย อินเดียเป็นตลาดใหญ่นะคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการวางวิสัยทัศน์ข้างหน้านะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยงานครั้งนี้เนี่ยนะคะจัดระหว่าง สองถึงห้า สิงหาคมค่ะในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีความสัมพันธ์อาเซียนอินเดีย รัฐบาลไทยโดยกระทรวงพาณิชย์นั้นเป็นเจ้าภาพจับมือกับหน่วยงานพันธมิตรแล้วก็อีก เก้า ประเทศสมาชิกอาเซียนรวมทั้งอินเดียช่วยกันผลักดันเชื่อมโยงเศรษฐกิจให้เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ
อืม
สำหรับศักยภาพของทั้งสองภูมิภาคนั้นในปัจจุบันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่ว่าอาเซียนนั้นและอินเดียก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในกลไกสำคัญของระบบเศรษฐกิจโลก ถ้าเราสามารถที่จะทำทำงานร่วมกันอย่างประสานสอดคล้องกันได้นะครับก็จะทำให้เกิดอำนาจในการที่จะต่อรองเจรจาเพราะว่าเป็นตลาดใหญ่ที่มีพลังที่จะก่อให้เกิดแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทางเศรษฐกิจและสังคมได้
คือท่านนายกบอกว่าตอนนี้ปัญหาหลายประเทศมันทั้งการเมืองการผันผวนของเศรษฐกิจถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศมหาอำนาจเนี่ยเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วมันก็มีความขัดแย้งดังนั้นเนี่ยเราอาเซียนต้องรวมกลุ่มกันแล้วก็ต้องผนึกกำลังเพื่อจะเป็นหนึ่งเดียวกันปรับตัวเข้าสู่อนาคตได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
ครับ วันนี้นายกรัฐมนตรีไม่เจ็บคอนะฮะ
<laughs> มีไมค์ช่วยมีไมค์ช่วย
มาดูความคืบหน้ากรณีนี้นะครับที่สำนักสงฆ์สวนสมุนไพรหลวงปู่ลำใหม่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประเด็นเพราะว่า
อืม ค่ะ
คือพอหลวงปู่มรณภาพ
ค่ะ
หมูป่าเป็นร้อยตัวทางวัดเลี้ยง
อืม เลี้ยงไม่ไม่ไหวใช่
เลี้ยงไม่ไหว ก็ขอให้ผู้ใจบุญเนี่ยนะครับมาช่วยเอาหมูป่าไปเลี้ยงปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีตั้งใจจะไปเอาหมูป่าไปเลี้ยงนี่แหละแต่ไปถึงแกไปเจอหมีเพราะมีหมีอยู่กับหมูด้วย
อ่าฮะ ค่ะ ก็เลี้ยงด้วยกันมาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กอะคุณ
แล้วพอไปเจอหมีไปแหย่หมี
อืม อืม ไม่ได้แหย่หมีหรอกจะไปจับหูหมูปรากฏว่าหมีนึกว่าจะมาทำร้ายเพื่อนที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็ก เลยจัดการพุ่งตัวใส่เลยคุณ
ไม่ได้เอาไม้อะไรไปเขี่ยไปเล่นอะไรกับมันใช่ไหม
ไม่นะตามรายงานบอกว่าไปไปจับหูหมูอะ
อ่าคนที่เสื้อกล้ามดำที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็แน่นอนแล้วฮะ
อืม อืมแล้วก็ มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคุณอื้อฮื
ก็ได้รับ
อ
บาดเจ็บ
ค่ะ
นะครับคือเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะช่วยแหละชายคนนี้เนี่ยนะครับล่าสุดมันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะครับหลังจากที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บต้องไปรักษาตัวอยู่
อาๆ
ไอ ซี ยู ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์แพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับเพราะว่ามีบาดแผลทั้งร่างกายบางจุดเนี่ย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าแผลค่อนข้างที่จะลึกไปถึงกระดูกต้องเย็บหลายชั้นทั้งหมดเกือบพันเข็มนะครับ
โอ้โฮค่ะ
เรื่องนี้ครับหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาค้อคุณชนะพรถนอมวัดชัยวัฒนเอาขออภัยวัฒนนันท์ ก็เลยนำเจ้าหน้าที่พร้อมกับรถไปขนย้ายหมีเป็นหมีควาย
โอ้โฮ อ๋อตีด้วยเหรอ
ตัวนี้ เนี่ยฮะเออ
นี่คือวิธีเหรอคะของเขาใช่ไหม
ก็อาจจะเป็นขั้นตอนวิธีการของเขาอะครับอ่าก็เจ้าหน้าที่ก็น่าจะต้องมีความรู้แหละว่าจะต้องทำอย่างไรเนี่ยนะครับขนย้ายไปอยู่ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาค้อ
อืมๆ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยคือคุณวันดีนะคะดูแลหมูป่าแล้วก็หมีควายเล่าให้ฟังบอกว่าคือหมีควายตัวเนี้ยคือชื่อเจ้าแก้วเป็นเพศหญิงนะเป็นเพศเมียหลวงปู่มีคนเอามาถวายให้หลวงปู่ตั้งแต่เมื่อปีห้าสี่อะค่ะตอนนั้นอายุหนึ่งเดือนเอง
อ่าฮะ อ่านี่คือตอนที่เกิดเหตุแล้วก็ช่วย
ใช่ใช่ก็คือกินนมเหมือนเด็กทั่วไปเลยค่ะแล้วก็เดินเล่นอยู่ในบริเวณวัดนั่นแหละทีนี้เนี่ยคุณวันดีเนี่ยมีหน้าที่ก็คือเอาอาหารไปให้ในกรงแล้วก็ฝึกเจ้าแก้วให้ปฏิบัติการให้ปฏิบัติตามคำสั่งก่อนที่จะให้อาหารก็หยอกล้อเล่นกัน
ฮะ ครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยมีคนเอาหมูป่ามาเลี้ยงถูกไหมคะก็อยู่ด้วยกันมาเป็นร้อยตัวคือก็อยู่ด้วยกันมาแบบนี้
อือฮึ เขาก็อยู่ด้วยกันได้
เขาก็อยู่ด้วยกันมาแล้วหมีหมีด้วยคือสัญชาตญาณของหมีควายอะ
อ่าฮะ
เวลามันเห็นอะไรเข้ามาปุ๊บมันจะเหมือนตะปบเหมือนทำร้ายแต่จริงๆแล้วคืออยากจะไปเล่นด้วย อ่านั่นแหละค่ะขณะเกิดเหตุเนี่ยออพอดีคนเลี้ยงกับพระเนี่ยไม่อยู่ไง
ฮะ อา ฮะ
มีคนโทรศัพท์มาบอกแย่แล้วค่ะหมูป่าเอ่อหมีควายเนี่ยกำลังทำร้ายร่างกายคนนะ
อา
ทั้งพระทั้งฆราวาสต้องรีบกลับมาแล้วเธอก็บอกว่าอยากฝากสังคมว่าอย่าไปประณามมันเลยคือมันไม่รู้เรื่องหรอกทีนี้ต้องดูให้ดีเวลาจะไปเล่น
คือหมีก็คือหมีอะฮะ
จะไปทำอะไรถูกต้องสัตว์ก็คือสัตว์ถูกไหมคะคุณ
อะฮะ ครับ
แล้วคือมันมีสำนวนใช่ไหมว่าเจอหมีให้แกล้งตาย
อะฮะ
ใช้ไม่ได้กับเมืองไทยนะคุณ
มันต้องเป็นเมืองหนาว
เมืองหนาวเพราะว่าถ้าเมืองหนาวเนี่ยเอ่อมันหนาวมาก ศูนย์รวมประสาทเนี่ยมันอยู่ที่จมูกหมี
ฮะ
มันจมูกมันจะชามันจะไม่ได้กลิ่นแต่ถ้าเมืองร้อนปุ๊บคุณ อยู่นิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะได้กลิ่นเหงื่อไง
ฮะ
คราวนี้แหละมันจะเข้ามาตะปบคุณเลยล่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้ามันตะปบแล้วเนี่ยนะครับ
ตะปบกลับ
ฮะ สู้ไม่ได้สิ
สู้ไม่ได้ด้วยเหรอ
ยิ่งยิ่งสู้ยิ่งเจ็บครับ
เอาเหรอ
อยู่นิ่งๆไว้เหมือนที่บอกว่ามันไม่ใช่ผีคุณ
กั้นหายใจไหม เอาเหรอ
หมีควายคือมันเหมือนมันจะเข้ามาเล่น
อ่าอ่า
มันเขี่ยๆเหมือนกับแมวเหมือนอะไรพวกนี้ฮะพอมัน
แต่มันเขี่ยแรง
เออแต่ใช่แรงแล้วก็กรงเล็บของมันพอมันเขี่ยแล้วเห็นเรานิ่งๆเดี๋ยวมันเบื่อ
แรงมันเยอะ อืม มันก็ไปเองเงี้ยเหรอ
แล้วคุณจะทำยังไงอะเพราะถ้าคุณคุณวิ่งหนีมันไล่นะ
คุณหมอแนะนำคุณหมอล็อตแนะนำมาว่าถ้าสมมติว่าต้องสู้จริงเนี่ยให้ตีที่จมูกมันก่อน
ฮะ
เพราะมันเป็นจุดรวมประสาท
อะฮะ
แล้วมันก็จะเจ็บแล้วมันก็จะไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
ขออนุญาตไม่ทดลองแล้วกัน
อย่าเลยคุณอ๋อ
ถ้าเจอแบบนี้ก็คือ คือเข้าใจแล้วครับว่าเอออาจจะอยู่เลี้ยงด้วยกับหมูคงจะเชื่องคงจะอะไร
ค่ะ ใช่ แล้วก็เห็นนึกว่ามีคนจะมาทำร้ายเพื่อนไงด้วยสัญชาตญาณก็เลยเข้าไปเลย
ฮะ ฮะ
อ่า
อา
แล้วก็ พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูฝีปากแกนี่ไม่ไหวจริงๆนะคุณรัฐวุฒิ
ใครฮะ
โรดิโกดูเตอร์เต้ค่ะฝากคำ คำคำคำพูดไปถึงผู้นำเกาหลีเหนือที่แบบไม่สุภาพอะคุณ
อะฮะ ก็เป็นคำเดิมกับที่เคยใช้เรียกโอบามา
ใช่ค่ะ